กลับมาอยู่กันต่อกับรายการ Mega mind คิด
คิด
การ
การใหญ่
ใหญ่ ทำไมต้องอย่างนี้ด้วยอ่ะ ทำไมคะ
มันทำให้สั่นดีค่ะ
อ๋อ
ไม่ทำให้สวัสดี
อ่ะไม่น่าเชื่อนะครับวันนี้เราอยู่กับน้องเกิ้ลมานะครับจะถึงข้อสุดท้ายกันแล้ว
ว้าว
ค่ะ
1 2 3 ข้อสุดท้ายแล้วสิ
ค่ะ ข้อที่ 4
ทำไปได้แล้ว3ข้อ3คะแนนอีกข้อเดียวพอหากว่าทำได้เนี่ยของรางวัลกล่องมาเริ่มรออยู่นะ
โอ้ย
โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นงั้นไปดูกันดีกว่าค่ะว่าพี่ปลาหมึกมีขุมภาพที่4สุดท้ายอะไรรออยู่ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะเครื่องบินของน้องเกิ้ลสรุปแล้วเนี่ยมันเป็นเครื่องบินที่จะไปชนกับอะไรนะ ระเบิดบนอากาศหรือเปล่า
เครื่องบินนะคะจะเอาระเบิดไป จะตั้งเวลาไว้นะคะ เครื่องบินก็จะปล่อยระเบิดให้เป็นไฟสวยๆนะคะ แล้วเครื่องบินก็จะรีบลงมาเลยค่ะ
อ๋อเรื่องที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงเรื่องของการสร้างนะครับแล้วก็
รีบลงมา ค่ะ
ที่มาของประเพณีบุญบั้งไฟ
ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
เขามีไว้เพื่ออะไรนะครับ เพื่อยิงขึ้นไปเพื่ออะไรนะ
เพื่ออะไร ขอ
ขอให้ฝนตกค่ะ
อ้าว
ขอให้ฝนตก
จะได้มีข้าวกิน
จะได้มีข้าวกิน
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่เรามีการทำประเพณีบุญบั้งไฟแล้วขอฝนในหน้าร้อนน้องเกิ้ลคิดว่ามันมีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงยังไงกับภาพนี้บ้าง
ครับ
เครื่องบินลำนี้ค่ะ
ใช่เครื่องบินลำนี้ไหม
จะบินขึ้นไปฟ้าเพื่อจะไปต่อสู้ค่ะ
ต่อสู้กับอะไรคะ
ต่อสู้กับคนบนฟ้าค่ะ
คนบนฟ้า
ที่พญานาคต่อสู้ไม่ได้ค่ะ
<laughs>
อ๋อใกล้เคียงนะใกล้เคียงนะ
ใกล้เคียงใกล้เคียง วันนี้พี่อาร์มมีมาโชว์ไหมพี่ว่ามันมีการต่อสู้ยังไงกันบ้าง
มีครับการต่อสู้นี้ดุเดือดมากอาจจะต้องขึ้นข้างหน้าว่าเป็น18บวก
โอ้
อ๋อนะ
ขนาดนั้นเลย
อ่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับเพราะวันนี้เมกะมายของเราจำลองวิธีการต่อสู้กับท้องฟ้าเพื่อให้ฝนมันตกลงมา
ค่ะ ตกลงมา ไปดูพร้อมกันเลยค่ะและนี่ค่ะก็คือเป็นแบบจำลองการต่อสู้นะคะให้น้องเกิ้ลได้เห็นว่าเรามีการต่อสู้กับด้านบนเพื่อให้รู้ว่าเราจะทำให้ฝนตก
ค่ะ
ดังนี้ค่ะ
นี่คือเครื่องบินครับนะครับเขาก็จะบินมา
ค่ะ
จากนั้นเนี่ยเขาก็ปล่อยสารตัวหนึ่ง
สารอะไรอะคะ
เป็นสารที่จะทำให้เกิดการรวมตัวกันของละอองน้ำที่อยู่ในอากาศ
ที่อยู่บนอากาศข้างบนเลยบนฟ้า
ข้างบนฟ้า
ใช่
พอปล่อยสาร ลงมาแล้วรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ ฝนเหรอคะ
ไม่ใช่ครับขั้นตอนแรกเนี่ยเขาเรียกว่าการ
ยัง ก่อกวน
พอก่อกวนเสร็จปั๊บละอองน้ำในอากาศก็เกิดการรวมตัวกันรวมกันมากขึ้นมากขึ้นกลายเป็น
ค่ะ
มารวมตัวกันดีกว่าขั้นตอนที่2ครับพอเริ่มมีก้อนเมฆขึ้นแล้วทำยังไงดีครับพี่มิกกี้
เป็น ค่ะ จริงๆเนี่ยเขามีวิธีการกระบวนการที่2เขาเรียกว่าเลี้ยงให้อ้วน เราจะเลี้ยงก้อนเมฆเหล่านี้ให้อ้วนเลย
เจ้าก้อนเมฆของเราก็จะค่อยๆมารวมตัวกันให้มากขึ้นแล้วก็อ้วนขึ้น
มาขึ้น
ชิงเป็นไง
แล้วก็เตรียมตัวที่จะ
ฝน
ปล่อยฝนลงมา
แต่
ซึ่งมันก็คือจะต่อไปขั้นตอนที่3คือการโจมตีค่ะพี่อาร์ม
นั่นก็คือนะครับเขาก็จะบินขึ้นไปอีกทีนึง แล้วก็ทำให้เกิดการควบแน่นของ
ค่ะ
เมฆ และกันตัวกันตัวโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกันตัวกันตัวกันตัว
ตัว
ตกลงไปกลายเป็นฝน
ก็มีต้นไม้ขึ้น
ใช่แล้วนะครับ
ใช่นี่ก็คือเป็นวิธีการทำให้ฝนตกนั่นเองค่ะ
นี่ต้นไม้ขึ้นแล้ ว
ถูกต้องแล้วครับ
ซึ่งจริงๆตรงนี้นะคะเป็นโครงการในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะพี่อาร์ม
ครับ ครับผม
หรือเรียกว่าการทำฝนหลวงนั่นเอง
ใช่ครับผมหรือง่ายๆก็คือฝนที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นฝนเทียมแต่ว่าฝน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เทียมเหล่านี้เนี่ยเกิดขึ้นจาก แนวความคิดพระราชดำริของพระองค์ท่านรวมถึงพระอัจฉริยภาพนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยพระองค์ท่านนะครับไม่ได้มีผลงานสิ่งประดิษฐ์เหล่านี้เนี่ยเพียงแค่อย่างสองอย่างเท่านั้น
เหรอคะ
มีหลายอย่างมากเลย
โอ้เยอะมากเลย
โอ้อะคำถามก็คืออะไรครับพี่มิกกี้
ผลงานชิ้นใดของพระองค์ท่านนะคะที่ได้รับรางวัลนักประดิษฐ์ยอดเยี่ยมระหว่างข้อ1ค่ะ กังหันน้ำชัยพัฒนาหรือข้อ2แก้มลิง น้องเกิ้ลเคยได้ยินอันไหนบ้าง
นั่นสิ
ทั้งสองอย่างเลยค่ะ
ว้าวแล้วรู้ไหมว่ามันคืออะไร
ว้าว อย่างกังหันน้ำชัยพัฒนาคืออะไรครับ
คืออะไร
ใช้พัฒนาน้ำค่ะอย่างเช่นน้ำมันดำใช่ไหมคะ ผลิตน้ำให้ขาวได้ค่ะ
อ๋อ
นี่ถูกต้อง
ถูกต้องแล้วแก้มลิงอะคะเป็นยังไง
แก้มลิงเขาก็ไปตักอาหารตักน้ำกินได้
โอ้
เอ้ย
ย จริงๆแล้วต้องเล่าก่อนว่ากังหันน้ำชัยพัฒนาเนี่ยนะครับเมื่อกี้
ค่ะ
น้องเกิ้ลพูดมาถูกต้องนะก็คือลักษณะของตัวกังหันน้ำซึ่งใช้ในการบำบัดน้ำแต่ลักษณะที่พระองค์ท่านได้ทรงออกแบบมานะครับหรือว่าทรง
ถูกต้องเลย ค่ะ
ประดิษฐ์ขึ้นมาเนี่ยนะครับเป็นลักษณะของตัวทุ่นลอยน้ำซึ่งก็จะลอยไปเรื่อยๆแล้วก็
ค่ะ
ทำการหมุนหมุนหมุนบำบัดน้ำไปเรื่อยๆ
มันก็จะหมุน ทำให้ระบบ นิเวศมันดี
ค่ะ
นะครับ
นะคะแล้วก็มีอากาศอยู่ข้างในด้วย
ซึ่งพระองค์ท่านก็ได้ลงมือประดิษฐ์เครื่องนี้ขึ้นมานะครับเป็นต้นแบบเลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่อย่างที่สองคือแก้มลิงเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยพระองค์ท่านได้นำเรื่องราวของลิงซึ่งก็คือการเก็บน้ำที่
ค่ะ
ที่กระพุ้งแก้ม
แต่ว่าเจ้าลิงเนี่ยเวลามันกินน้ำครับส่วนหนึ่งมันจะกินลงไปในคออีกส่วนหนึ่งมันเก็บไว้
เก็บไว้ตรงแก้ม
หนูก็เคยทำค่ะ
เก็บไว้ก็เพื่อเวลาที่เราขาดแคลนน้ำเราก็จะเอาน้ำส่วนนี้
ค่ะ
มาใช้ซึ่งก็คือวิธีการทดน้ำเก็บไว้
อืม
สำรองน้ำไว้นั่นเองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่พระองค์ท่านก็ทรงมอบแนวพระราชดำริเอาไว้นะครับแต่คำถามคือสิ่งประดิษฐ์ชิ้นไหน
ค่ะ ค่ะ
ที่น่าจะเป็น สิ่งประดิษฐ์ที่ทำให้พระองค์ท่านได้รับรางวัลนักประดิษฐ์ยอดเยี่ยม ของโลกเลย
ให้น้องเกิ้ลตอบเลือกมาหนึ่งข้อระหว่างกังหันน้ำชัยพัฒนาหรือว่าแก้มลิงค่ะ
มา ไหนตอบนี้ตอบสิตอบสิ
มันก็ดีทั้งสองข้อเลยอะค่ะ
เลือกไม่ถูกเลย
คิดสิคิดสิ
รู้แล้วค่ะ
คือ
กังหันน้ำชัยพัฒนาค่ะ
กังหันน้ำชัยพัฒนา
ทำไมล่ะครับ
ทำไมล่ะคะ
เพราะมันใช้ผลิตน้ำดีในน้ำเสียได้ค่ะ
จะถูกไหมครับเนี่ยพี่มิกกี้
พี่อาร์มเฉลยเลยถูกหรือเปล่า
คำตอบนี้เป็นคำตอบที่
ที่
โอ้โหเสียดายจังเลยข้อสุดท้ายด้วย ที่ ถูกต้อง
แต่ว่าตอนนี้นะคะเราไปดูความรู้ข้อสุดท้ายกันดีกว่าค่ะพี่อาร์มจากพี่หมึกนะคะว่ากังหันน้ำชัยพัฒนาเนี่ยมีประโยชน์ต่อชาวไทยเราอย่างไรบ้างค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรสภาพน้ำเสียในพื้นที่หลายแห่ง จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิชัยพัฒนาศึกษาวิจัยและจัดสร้างสิ่งประดิษฐ์เครื่องกลเติมอากาศกังหันน้ำชัยพัฒนาซึ่งนับเป็นสิ่งประดิษฐ์เครื่องกลเติมอากาศเครื่องที่ 9 ของโลกที่ได้รับสิทธิบัตรและเป็นครั้งแรกที่ได้มีการรับจดทะเบียนและออกสิทธิบัตรถวายแด่พระมหากษัตริย์จึงนับได้ว่าเป็นสิทธิบัตรในพระปรมาภิไธยของพระมหากษัตริย์พระองค์แรกในประวัติศาสตร์ชาติไทยและเป็นครั้งแรกของโลกเชียวนะครับ กังหันน้ำชัยพัฒนานี้ทำงานโดยการหมุนปั่นเพื่อเติมอากาศให้น้ำเสียกลายเป็นน้ำดีเป็นการเพิ่มออกซิเจนให้กับน้ำช่วยให้จุลินทรีย์ย่อยสลายสิ่งสกปรกในน้ำเสียได้อย่างมีประสิทธิภาพแถมยังประหยัดค่าใช้จ่ายอีกด้วยนะครับ
ขอบคุณพี่หมึกนะคะ
โอ้โห
ขอบคุณค่ะขอบคุณน้องเกิ้ลด้วยนะคะ
ขอบคุณด้วยครับ
สรุปคะแนนรอบสุดท้ายกันดีกว่าค่ะตอบถูกทั้งหมด
ครับ
4 ข้อได้ไป
4 คะแน
4 คะแนน ตอบถูกหมดทุกข้อเลยเก่งมากๆเลยนะคะน้องเกิ้ลงั้นพี่มิกกี้ขอมอบชุดนี้ให้น้องเกิ้ล
น
ขอบคุณค่
เลยดีกว่า
โอ้โห
นี่นะคะเป็นชุดหนังสือการ์ตูนความรู้ค่ะจากบริษัท
ะ
Nation Entertainment ให้น้องเกิ้ลไปอ่านด้วย
ค่ะ
นี่เลยนะคะมันก็จะมีหนังสือแปลจากต่างประเทศด้วยนะและอย่างเล่มแรกตรงนี้เนี่ยก็จะ
อือหือ
ค่ะ
เป็นหนังสือ 200 คำถามเกี่ยวกับสิงสาราสัตว์
โอ้โหชอบไหมครับ
โอ้ ชอบค่ะ
และยังมีการ์ตูนความรู้จากเกาหลีแปลอีกมากมายด้วยนะครับมูลค่าถึงกว่า
ค่ะ
1,000 บาท
พี่กี้ถือให้ก่อน
เพิ่มเติมวันนี้นึงก็แล้วกันนะครับเมื่อกี้นี้เรานะครับได้เรียนรู้ถึงพระอัจฉริยภาพของพระองค์ท่านกันแล้วจริงๆแล้วนะครับนอกจากพระองค์ท่านได้รับนะครับรางวัลนักประดิษฐ์ยอดเยี่ยมของโลกไปเรียบร้อยแล้วนะครับจริงๆแล้วก็ยังเป็นพระมหากษัตริย์นะครับของโลกด้วยที่ได้รับการจดสิทธิบัตรถึง
ค่ะ
20 รายการครับและยังได้จดทะเบียนการค้าอีก 19 รายการโอ้โห ซึ่งหากว่ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวพี่อาร์มจะมาเล่าให้ฟังกันต่อกันละกันนะครับว่ามีเพิ่มเติมอีกกี่รายการนั่นเองครับ
ค่ะ
และแน่นอนครับว่าสำหรับวันนี้น้องเกิ้ลนะครับตอบถูก 4 ข้อ 4 คะแนนรับของรางวัลชุดใหญ่กันไปเลยนะครับนั่นก็คือบาร์บี้แฟชั่น
ค่ะ
Fairy Tale Glitter ครั
ว้าว
บ
งั้นเดี๋ยวให้น้องเกิ้ลชวนเพื่อนๆทางบ้านหน่อยบอกว่าให้มาร่วมรายการ Mega Mind ไหนพูดเชิญชวนหน่อยสิ
ให้มาร่วมรายการ Mega Mind มากันเยอะๆเลยค่ะ มันง่ายสนุกดีค่ะ
โอ้โห บอกคนอื่นซะหมดขนาดนี้เดี๋ยวคราวหน้ามาต่อคิวกันเลยนะอ้าว
นะคะแต่ว่าอย่าลืมน้องๆต้องอายุระหว่าง 7-12 ปีนะคะส่งรูปพร้อมกับแนะนำตัวมาได้ไม่ว่าจะเป็นทางจดหมายอีเมลหรือว่าทาง Facebook Mega Mind คิดการใหญ่มาร่วมสนุกกับเราได้รับของรางวัลแบบนี้แล้วก็ได้สนุกได้ความรู้เหมือนน้องเกิ้ลด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับแล้ววันนี้น้องเกิ้ลของเราก็ได้ความรู้ไปเยอะแยะมากมายทีเดียวครับได้ความรู้อะไรกันไปบ้างเอ่ย
ตั้งแต่ภาพแรกเลย
อะไรนะ
ค้างคาวสัตว์ประหลาด
ว้ายเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วย
<laughs>
นม
เอ๊ะค้างคาวนี่มันเหมือนกับสัตว์น้ำอะไรนะ
ปลาโลมา
โลมา
ปลาโลมาเขาใช้อะไรในการแบบว่าสะท้อนกลับมา
เสียง
คลื่น
คลื่นเสียงถูกต้องครับแต่ว่าก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าอุจจาระหรือว่าอุจจิของค้างคาวเนี่ยเอาไปทำอะไรได้นะคะ
ดิน ปะซิว
ดินปลาซิวถูกต้อง
ต่อเนื่องมาถึงเรื่องราวนะครับเรื่องของบุญบั้งไฟใช่ไหมครับแล้วก็รวมถึงครับผลงานอันอัจฉริยะมากๆของพระองค์ท่านก็คือฝนเทียม
ค่ะ
นะครับเอาละแม่วันนี้เวลาของรายการ Mega Mind ก็หมดลงแล้วครับพี่มิกกี้
ค่ะ
พบกันใหม่เมื่อไหร่ดีอะ
พบกันใหม่เสาร์หน้าค่ะแต่ว่าก่อนเราจะจากกันไปต้องขอขอบคุณนะคะชุดพิธีกรสวยๆค่ะจาก Close Garden นะคะแล้วก็ Triple Tree ด้วยรวมไปถึงเครื่องประดับจากมณีพัฒสอนค่ะ
พบกันใหม่ครับกับรายการ Mega Mind คิดการใหญ่เสาร์หน้า 8:30 น.ที่ True ปลูกปัญญา Channel วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับตอน